รอบนี้เราเล่นเป็นตัว Snake Man นะฮะก็คือตำนานดึงธงแรก <laughs> นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเล่นก่อนแต่เราคงไม่ได้ไปเล่นแบบตำนานแบบนั้นนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะบอกเป็นสไตล์การเล่นให้เนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวทำซับนั่นเองนะครับดังนั้นหมายความว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นและมันเก็บคะแนนเยอะพอตัวเลยแหละ ดังนั้นก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาโอเคมาเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราฆ่าใครได้บ้างจากที่เห็นตอนนี้มีเป็นมิสเตอร์ทีฆ่าได้ไหมก็คงไม่หรอกก็คงลำบากพอตัวอ้าวแตกสิครับ ปรับไปก่อนเลยอันนี้โชคดีที่มีเพื่อนช่วยนะ skill เขาหายไปหมดแล้วนะครับดึงเลย น่าจะตีมาโอเคเพิ่งหลบด้วยเต็มๆครับเผลอๆตายไม่ตายแฮะ โอโรบิอยู่ข้างล่างเดี๋ยวดึงธงก่อนนะดึงเสร็จแล้วเดี๋ยว แหมโล่ดีจริงๆโอเค โหอยู่ยาวแท้ แน่หลบได้อีก1 2เวลาตีใช้1 2ก็พอนะครับ โอ้โหหลบหลังอีก โอเคเรียบร้อยจบไปโอโรบิเนี่ยอย่างโอโรบิเราว่าฆ่าได้นะครับก็เราเอาง่ายๆว่าต้องเลือกตัวที่เล่นได้อย่างโซโลตอนนี้เป็นสีเขียวละงั้นหมายความว่าเราก็สามารถบวกได้ใช่ครับ กันธงดีกว่ามั้งโอเคไม่มี โอโรบิไปแล้วนะครับเล่นดีนะเนี่ยโอโรบิเล่นดีครับคือสายวิ่งควรเน้นดึงธงอย่างนี้แหละถูกแล้ว เดี๋ยวผมกันธงบนยาวเลยนะครับ โอ้ติด boost ควรไปข้างล่างนะติด boost ไป skill 2สักนิดสักหน่อย ไม่น่าทันโอเค เสียดาย boost อ่ะ ต้องดึงธงก่อนนะครับ ก็เน้นดึงธงนี่แหละสายวิ่งอะเนาะแต่ว่าไอ้ลูฟี่สเน็กแมนเนี่ยข้อดีของมันคือ ถ้าอยู่ในธงศัตรูเนี่ยจะตีแรงขึ้น เอาง่ายๆว่ามันเป็นสายวิ่งที่มี damage นั่นเองนะครับจริงๆผมมองว่ามันไม่ต่างกับตัว Legend นะตัวเนี้ยนะ เอา skill ก็skill มาโอเค ป่วนว่ะ โอโรบิแม่งดึงธงยับยับอ่ะบอกเลย skill ไหม skill ไหม skill โอเค ลบลบลบโอเคไปหนึ่งดอก ได้ธง เนี่ยการเล่นมันก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนเกมนี้ที่เล่นได้ที่เห็นว่าเล่นได้เนี่ยเพราะว่า มีตัวที่เราพอสู้ได้ครับอย่างโซโลมาแล้ว หนึ่งทีหนึ่งทีบายโอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคเพื่อนมาเอาสเน็กแมนเอ้ยสเน็กแมน2ว่ะปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะเราดึงธงเลยนะครับ น่าจะเป็นผลไม้โอเคขอก่อนแล้วเดี๋ยวดึงธง เกมนี้เล่นได้เพราะว่ามีตัวละครที่เราเล่นได้นะอย่างที่บอกในอย่างโรเจอร์อย่างเงี้ยก็พอไหวอันนี้ผมปล่อยให้เพื่อนเล่นเลยนะผมไปข้างล่างไปช่วยข้างล่างครับ ทันปะวะโอ้ตายโอเค อ่ะจบเป็นประมาณนี้อีกหนึ่งตัวที่สามารถเล่น sup ได้เกมนี้เล่นสบายหน่อยนะเลยไม่ค่อยมีอะไรมากรอบนี้เราเล่นตัว Snake Man นั่นเองนะฮะก็ฟันหลอด้วยตามที่เห็น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราคุยก่อนตัวนี้เหตุผลหลักๆที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่ามันเป็น sup แล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะเอาตัวเนี้ยมาเป็น sup แทบทุกคนเลยคิดว่าไม่รอดด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อน sup เนี่ยดูดิ1 2 3 4 5 6ตัวเดียวได้6และแถมไป4ดาวอ่ะมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกไหมไม่มีแน่นอนครับยังไงก็ดีดังนั้นก็อัพไปเถอะครับยังไงก็ต้องไม่รอดอ่ะคือมันต้องเล่นเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเก็บถึงขนาดไหนขั้นไหนนั่นเองเดี๋ยวไปที่ เอ้ยผิดอัน ตรงนี้โอเคจากนั้นมาที่ Snake Man นะครับแล้วก็ไปที่อันดับของฤดูกาลก่อนนะฮะ ฤดูกาลก่อนเราดูที่ติด top อันดับ100อันดับแรกเนี่ยเห็นป่ะ 300,000 ตัวนี้เป็นตัวที่เอ้ยเยอะนะ 300,000 เยอะแต่เห็นในเกมเมื่อกี้ที่เล่นได้ไหมครับ บางเกมที่เล่นไม่ออกคือ 3,000 ส่วนถ้าเล่นออกแบบเมื่อกี้ 5-6,000 ได้เลยหมายความว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก็บยากเย็นโอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยต่อว่า Snake Man เนี่ยประเด็นหลักๆของมันคืออะไรนะครับ หลักๆก่อน skill 2ก็คือซัดปิวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วน skill 1คำแนะนำนะครับทุกครั้งที่ศัตรูหลบ อันนี้คือคำแนะนำเลยนะถ้าผมเล่นนะตามปกติอย่างเมื่อกี้พอเห็นหลบปุ๊บผมใช้ skill 1เลยส่วนใหญ่ผมจะใช้ในกรณีแบบนั้นหลบเมื่อไหร่ใช้เลยแล้วมันโดนเต็มเต็มดอกครับดอกหนึ่งก็ตกประมาณ700อ่ะ ก็แรงพอตัวนะครับส่วนยางยืดก็700เท่ากันหมายความว่าถ้าโดนทั้ง2 skill แบบเต็มดอกตายทุกตัวถูกต้องครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อนะฮะว่า ตรงนี้ เห็นป่ะ cooldown skill 2ย่นด้วย 50% เมื่ออยู่ในธงศัตรู ชัดเจนเห็นป่ะตรงนี้ด้วยครับแม้ว่าโดนศัตรูทำ KO แต่ว่าก็ยังเลื่อนเหลือ1เมื่อเลื่อนมากกว่า 50% เอาง่ายๆคือเหมือนฟี่ EX อะครับส่วนใหญ่ฟี่ทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะเลื่อนมากกว่า 50% โดน skill 1ทีจะไม่ตายสมมุติใหม่ถ้าเราทำการสมมุตินะถ้าเก็บเลือดได้มากกว่า 50% ก็ถ้าโดน skill อีกทีก็จะเหลือ1เหมือนเดิมคล้ายๆกับตัวโบอาครับแต่โบอาต้องมี status ไอ้นี่ก่อนโบอาต้องมีวิ่งหรือว่า เพิ่มเกราะเพิ่มโจมตีอะไรเงี้ยเลือดเหลือ1จะคล้ายๆกันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะส่วนลูฟี่ก็อย่างที่บอกนะครับเก่งที่ธงของศัตรูงั้นหมายความว่าเป็นไปได้อยู่ธงศัตรูเป็นหลักแล้วก็ทำการดึงธงอะไรให้ได้นั่นเองนะก็เป็นดังนี้แหละตัวมันไม่ได้มีอะไรวุ่นวายมากมายนะครับเป็นดังเนี้ยก็ส่วนใหญ่เป็น sup ยังไงก็ต้องเล่นนะฮะสำหรับตัวฟี่ Snake Man